สำหรับข้อที่หนึ่งเนาะ อันนี้ให้ข้อความมาแล้วก็ถามว่าจากข้อความข้างต้นมีข้อที่ถูกกี่ข้ออ่ะนี่เป็นแนวข้อสอบ NETSAT รอบที่แล้วเลยนะ เราต้องทำการเช็คว่าข้อไหนถูกบ้างใช่ไหมแล้วก็ถูกกี่ข้อ ข้อหนึ่งฮะ สเปกตรัมของไฮโดรเจนมีสี่เส้น จริงไหม ตามรูปมีสี่เส้นจริงนะ เพราะว่าอิเล็กตรอนของอะตอมไฮโดรเจนมีระดับพลังงานที่เป็นไปได้สี่ระดับจริงเปล่า คือมีสี่เส้นจริงในช่วงความยาวคลื่นเท่าไหร่ สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตร อ่า แต่ระดับพลังงานเนี่ยที่บอกว่าเป็นไปได้เนี่ยไม่ได้มีแค่สี่ระดับนะ อันนี้น่าจะผิดนะ ก็คือผิดเลย แล้วก็สามารถแก้เพิ่มเติมได้ว่า อ่า มีโอกาสเนาะ อ่า เขียนว่ามีมากกว่าก็ได้ครับ มีมากกว่า สี่ระดับ อ่า แต่สายตาเนี่ยของเราเนาะ ของมนุษย์เรามองเห็นไม่ได้เฉยๆ อ่า สี่ระดับในช่วงของ visible light เนาะ ตัวทีมีมากกว่าสี่ระดับ แต่สายตาเรามองไม่เห็นแล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคไหม จากที่พี่อธิบายมาเมื่อกี้นะ อ่า ฉะนั้นกอไก่ไม่ใช่ ขอไข่ธาตุ X มีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าธาตุ Y จำนวนเส้นสเปกตรัมในช่วงแสงขาวของ X จะมีมากกว่าด้วย อันนี้เป็นไปได้ไหม จำนวนอิเล็กตรอนมากกว่า Y จำนวนเส้นสเปกตรัม ข้อนี้พี่รู้สึกว่ามันผิดนะนะ คอควายนะฮะ จำนวนระดับพลังงานของอิเล็กตรอนต่างๆ จะเพิ่มขึ้นตามเลขอะตอม อืม อันนี้ก็ผิดเหมือนกันเนาะ ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนอิเล็กตรอนนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเป็นจำนวนอิเล็กตรอนนะครับ งองูนะฮะ ถ้าต่างชนิดกันจะมีลักษณะชุดสเปกตรัมเหมือนกัน เหมือนกันไหม ชวนทุกคนย้อนไปดูนะ มีคนไหนที่เหมือนกันไหม ถ้าเราลองซูมดูตามตัวอย่างเหล่านี้ อาจจะมีแถบบางแถบที่มันติดๆหรือว่าซ้ำๆกันใช่ไหม แต่ไม่มีใครเลยที่เหมือนกัน อ่า นั่นแปลว่าข้ององูเนี่ยก็ผิดไป เพราะเราบอกไปแล้วว่าแถบสีหรือว่าตัวเส้นสเปกตรัมมันจะเป็นสมบัติของธาตุแต่ละตัวมันจะไม่ซ้ำกันถูกไหม งั้นจอจานฮะ ธาตุต่างกันจะมีชุดสเปกตรัมต่างกันเสมอ อ่ะ ก็น่าจะเป็นข้อจอจาน ซึ่งน่าจะถูกแค่หนึ่งข้อก็คือข้อหนึ่งเลย ในข้อขอไข่อาจจะมีคนสงสัยเนาะ ที่บอกว่า x มีจำนวนอิเล็กตรอน มากกว่าใช่ไหมจำนวน เส้นสเปกตรัมของแสงขาว x อันนี้มันต้อง น่าจะต้องเป็นการทดลองเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ขอ เขียนอธิบายให้เพิ่มแบบนี้เนาะ ต้อง พิสูจน์เนาะ จากการทดลอง คือข้อมูลที่ให้มามันมันเป็นข้อสรุปอะงั้นมันยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง เราต้องไปทำการ พิสูจน์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง อ่ะในข้อแรกนะ